นะครับก็ คราวนี้ก็คราวที่แล้วเนี่ยคนที่มาก็เป็นหัวขบวน ก็เป็นแกนๆเขามาไม่กี่คน มาแต่ละจังหวัดก็2คน3คน4คน เพื่อจะมา observe มาสังเกตว่าเอาไหม ว่าเพราะเขายังไม่รู้จักเราดีไงเขาได้ยินมาจากทางเห็นใน13สยามไทยก็อยากจะมาสัมผัสตัวเป็นๆก่อนเพื่อที่จะให้แน่ใจแต่ว่า ผลวันนั้นก็ดีนะครับ
ค่ะ
คุณพัชชาเพราะว่าหลังจากนั้นเขาก็บอกว่า คราวนี้เขาจะไม่ได้มาแค่ 3-4 คนละเขาจะตอนนี้จะชวนพวกแล้วเพราะว่าเขา
จะระดมมาแล้ว
หลังจากที่ได้คุยกันแล้วก็สบายใจว่าอันนี้คือทาง น่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดสำหรับประชาชน
ก็เห็นด้วย
นะครับ เห็นด้วยครับ
ว่าแนวทางนี้จะดีที่สุด
ใช่ครับ
แล้วก็พร้อมที่จะให้ความร่วมมือ
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะอาจารย์ค่ะ ช่วงนี้เราจะเปิดรับสายแสดงความคิดเห็นนะคะแต่ว่าขออนุญาตคุยกับอาจารย์วุฒิพงษ์อีกสักครู่หนึ่งแล้วเดี๋ยวจะเปิดรับสายแสดงความคิดเห็นค่ะแต่ว่าท่านผู้ชมก็ร่วมแสดงความคิดเห็นได้เลยนะคะทาง SMS ค่ะที่หมายเลข 4890011 โดยพิมพ์ 13 เว้นวรรคตามด้วยข้อความของท่านส่งมาที่ 4890011 ค่ะ อาจารย์คะ ก่อนที่จะเปิดสายเรียนถามอาจารย์อีกสักนิดนึงค่ะว่า
ครับ
วันที่ 19 มกราคมที่จะเกิดขึ้นนี้กิจกรรมต่างๆอาจารย์มีความประสงค์หรือว่าต้องการที่จะ
ครับ ครับ อ่าฮะ
ขอความช่วยเหลือหรือว่าขอความร่วมมือจากผู้ที่จะมาเข้าร่วมงานยังไงบ้างไหมคะ
อ๋อ ครับ ครับ ก็มีสองสามเรื่องที่อยากจะขอความร่วมมือนะครับอันแรกก็คือจริงๆเวทีของเราเนี่ยเป็นเวทีเปิดนะครับและอย่างที่เรียนนะครับเราก็มีดาวไฮปาร์คบ้างนิดหน่อยแต่ว่าก็ จำนวนมากมาเนี่ยก็ไม่เคยไฮปาร์คไม่เคยขึ้นเวทีซะด้วยซ้ำ
ค่ะ
เราต้องการให้มันเป็นของที่สดแล้วก็จริงแล้วก็ตัวจริงเสียงจริงนะครับเพราะฉะนั้นท่านที่เป็นตัวแทนของเสื้อแดงก็ได้เสื้อเหลืองก็ได้เสื้อสีฟ้าเสื้อหลากสีอะไรเนี่ยนะครับอยากจะแสดงความคิดเห็นก็เชิญมา
ค่ะ
คราวที่แล้วเราก็เชิญคนที่อยู่ที่วินมอเตอร์ไซค์คนขายก๋วยเตี๋ยวขายข้าวแกงข้างถนนเนี่ย
ค่ะ
หลายคนก็บอกว่า พูดไม่เก่งไม่กล้าพูดผมบอกไม่เป็นไรหรอกครับขึ้นมาพูดแค่ 2-3 นาทีก็ได้นะครับขอให้เรามีอะไรอยู่ในใจแล้วก็มาระบายให้คนอื่นฟังให้เขาได้ยินแค่นั้นนะครับอันนี้ก็ขอเรียนเชิญนะครับอันแรกก็คือมาช่วยกันระดม มาร่วมกันชุมนุมแสดงพลังแล้วก็ถ้า มีความเป็นไปได้อยากจะเชิญนะครับท่านที่ เป็นตัวแทนของ วิชาชีพหรือปัญหาหรือสถานการณ์อะไรเนี่ยก็เชิญด้วยนะครับ
ค่ะ
อันที่สองก็คือไอ้ ของเราเนี่ยเราก็มีเอกสารซึ่งเราพิมพ์ออกมานะครับคุณพระชาคงได้เห็นอันนี้แล้วนะครับก็คือเรามีเอกสารเนี่ยอันนี้ชื่อสงครามนกกระสาอันนี้ก็ออกมาประมาณสักแสนกว่าเล่มแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็อีกประมาณ 6-7 หมื่นเล่มก็คือปฏิญญากองทัพกบ แล้วเราก็มีพวกไอ้ใบปลิวนะครับใบปลิวเนี่ยโอ้เราพิมพ์มาสัก 5-6 แสนใบละ เรา เราเนี่ยไม่มีกำลังวังชาที่จะไปแจกทั้งหมดได้นะครับก็อาจจะขอรบกวนท่าน
ค่ะ
ที่ จะช่วยเหลือนะครับช่วยแจ้ง โทรศัพท์เข้ามาหาเรานะครับขออนุญาตขึ้นเบอร์โทรศัพท์ให้สักนิดหนึ่งนะครับเพื่ออาจจะมาขอรับเอกสารหรือซีดีนะครับซึ่งวันนี้ก็เอกสารเหล่านี้ก็มีอยู่แล้วแล้วเราไปไกลกว่านั้นก็คือรวมแพ็คนะครับเป็นแพ็คมีซีดี
ค่ะ
มีอันนี้ประมาณ18นาทีรวมกับหนังสือเนี่ยนะครับ ที่ 3-4 อย่างเนี่ยถ้าได้อันเนี้ย ก็มาช่วยเราแจกนะครับอันนี้เราเรียกว่า road map ของการปฏิวัติประชาชนเพื่อตั้งรัฐบาลประชาชนเพื่อทำการล้างบ้านล้างเมือง
ค่ะ
ถ้านั่นก็จะขอบพระคุณมากช่วยติดต่อมาที่เบอร์โทรศัพท์นะครับ หรือว่าจะเข้ามาใน Facebook ของเราก็ได้นะครับตามที่ปรากฏหน้าจอนะครับขอความรบกวนขอรบกวนนิดนึง
ค่ะ
แล้วก็ อันนี้ก็จะได้ช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายเพราะว่าเราคงจะไปจ้างคนแจกก็ไม่ไหวนะครับแล้วเราจะแจกเองเราก็ไม่มีกำลังวังชาพอนะครับ
ค่ะอาจารย์
อันที่สองก็คือ อยากจะขอ สุดท้ายก็คืออยากจะขอช่วยอันนี้ก็เรียนตรงๆเลยว่าวันนี้การต่อสู้ของเราเนี่ยมันมาจากการที่มีเพื่อนร่วมอุดมการณ์นะครับแล้วก็มาออกแรงกันหลายคนก็เป็น เขาก็มีอาชีพของเขาอยู่นะครับบางคนเป็นนักเขียนบางคนเป็นครูบาอาจารย์บางคนเป็นวิศวกรบางคนเป็นนายช่างบางคนเป็นนักธุรกิจเขาก็หยุดประกอบสัมมาอาชีพเพื่อที่จะมาเคลื่อนไหวอันนี้ก็ประมาณเกือบปีละ 40-50 สัปดาห์แล้วนะครับ และหลายต่อหลายครั้งเนี่ยเวลาเราจะพิมพ์หนังสือพิมพ์ใบปลิวพวกนี้จริงๆอันนี้ก็ 2-3 บาทอันนี้ก็20-30 ตังค์เงินไม่แพงแต่เวลาพิมพ์เยอะๆมันก็เป็นเงินเยอะเหมือนกันท้ายสุดเนี่ยพวก ที่มาช่วยเนี่ยที่เป็นจิตอาสาบางทีก็ต้องควักเงินของตัวเองบ้างผมเองผมก็ควักของผมบ้าง ก็เกรงใจครับบางทีก็ไม่อยากให้มันเป็นภาระกับคนซึ่งเขาก็มีเจตนาดีจะมาช่วยบ้านช่วยเมืองแล้วนะครับ
ค่ะ
ก็ยังต้องมาควักกระเป๋าเองถ้าท่านมีความ ประสงค์จะช่วยเหลือนะครับจะอนุเคราะห์ก็ขอบพระคุณมากจะเป็นไม่กี่สิบบาทไม่กี่ร้อยบาทหรือว่าไม่กี่พันบาทอะไรก็ได้นะครับก็อันนี้ก็อยากจะขอรบกวนทางสถานีช่วยขึ้น เบอร์บัญชีของสถาบันให้สักนิดหนึ่งนะครับอันนี้นี่ก็เป็นภาพหลักๆนะครับได้ขึ้นแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะที่หน้าจอนะคะอาจารย์ ค่ะอาจารย์
โอเคได้ครับขอบพระคุณมากครับนี่ก็คือขอ 2-3 เรื่องก็คือมาร่วมแสดงความคิดเห็นในวันเสาร์ที่ 19 มกราคมแล้วก็มา
ค่ะ
ขอแรงเพื่อจะแจกเอกสารนะครับซีดีแล้วก็ ขอถ้าช่วยอนุเคราะห์ทางด้านการเงินได้บ้างก็จะขอบพระคุณอย่างสูงเลยนะครับ
ค่ะอาจารย์ค่ะ
นะครับ ครับ
ก็เรียนเชิญนะคะท่านที่มีความประสงค์ค่ะจะร่วมกับสถาบันสหสวรรษนะคะก็สามารถที่จะ โอนเงินเข้าไปได้ตามบัญชีที่ขึ้นอยู่หน้าจอในขณะนี้นะคะ แล้วก็ท่านที่ต้องการจะร่วมแสดงความคิดเห็นกับอาจารย์วุฒิพงษ์หรือว่ามีความสงสัยมีข้อสงสัยอะไรที่ต้องการจะสอบถามนะคะ ก็สามารถที่จะโทรศัพท์เข้ามาได้นะตอนนี้เลยนะคะ ที่หมายเลข 029602133 และ 029602134 ค่ะ รวมไปถึงการแสดงความคิดเห็นทาง SMS ค่ะ ที่หมายเลข 4890011 ค่ะ โดยพิมพ์ 13 เว้นวรรคตามด้วยข้อความของท่านส่งมาที่ 4890011 นะคะ ทางสถาบันสหสวรรษนอกจากว่าวันที่ 19 มกราคมที่จะถึงนี้จริงๆแล้วเราก็มีการวางแผนเป็นระยะระยะ
ใช่ครับ
ไปในอนาคตถูกต้องไหมคะอาจารย์
ครับใช่ครับ
ที่จะมีการระดมมวลชนระดมความคิดเห็นของผู้คนของคนไทยทั้งประเทศค่ะอาจารย์
ครับ ใช่ครับ ครับ ครับ
การวางแผนลำดับต่อๆไปนอกจากเรื่องของการไฮปาร์คก็ดี นอกจากเรื่องของการจัดเวทีเสวนาต่างๆก็ดีมีอะไรอย่างอื่นอีกบ้างไหมคะอาจารย์
อ่า ครับ ของเราที่วางไว้เนี่ยก็คือว่าหลังจากวันที่ 19 นะครับเราจะไม่ได้จัดทุกสัปดาห์เราอาจจะเว้น 2-3 สัปดาห์แล้วจะกลับมาอีกทีหนึ่งในระหว่าง 2-3 สัปดาห์ที่เราเว้นไปเนี่ยเราก็จะอาจจะ ออกไปไฮปาร์คเล็กนะฮะไฮปาร์คเล็กก็คือไปมีรถไปเอารถปิกอัพแล้วก็มีไอ้อะไรนะลำโพง
ค่ะ
speaker หน่อยนะฮะแล้วก็ไปจอดตามชุมชนแบบที่เราเคยทำที่จตุจักรสำเพ็งเยาวราชอะไรแบบนี้ครับเราก็คงจะทำแล้วก็ไปตามหัวเมืองนะฮะไปตามจังหวัดต่างๆเพื่อไปคุยกับแกนนำเพราะว่าแกนนำเนี่ย
ค่ะ
บางคนเขาก็มีเครือข่ายแต่เขาก็ยังไม่วางใจว่าเอ๊ะความคิดเราตรงกันหรือเปล่าเพราะฉะนั้นเขาก็อยากที่จะเห็นตัวเป็นๆแล้วไปแลกเปลี่ยนความคิดเห็นถ้าเขาพอใจเขาก็จะได้ มาช่วยสนับสนุนด้วย จำนวนด้วยผู้คนนะครับ
ค่ะ
ก็คงจะทำอย่างนี้แล้วก็เราก็มีการแจกหนังสือ
จากเอกสาร
เราไปเดินแจกเอกสารอะไรพวกนี้ฮะแล้วก็คุยกับชาวบ้านชาวช่องเขา แล้วก็ 2-3 สัปดาห์เราก็มาเจอกันใหม่ที่ราชดำเนิน
ค่ะอาจารย์ค่ะใส่เข้า
นะครับแล้วก็อาจจะเว้นไปอย่างนั้นนะครับแต่จะเป็นอย่างนี้เป็นช่วงๆครับ
ค่ะอาจารย์ ค่ะใส่เข้าสวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะ ค่ะท่านผู้ชมคะสามารถแสดงความคิดเห็นได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ ค่ะสายหลุดไปแล้วหรือเปล่า สวัสดีค่ะ สายหลุดไปแล้ว <laughs> ค่ะอาจารย์ค่ะ
นะครับ
แนวทางที่จะมีไฮปาร์คมีการแจกเอกสารรวมไปถึงการที่จะมาขอเอกสารจากทางสหสวรรษได้ก็
ครับ ครับ
ติดต่อขอทางโทรศัพท์หรือว่าจะเป็นอีเมล address หรือว่าจะเป็น Facebook ก็ได้นะคะอาจารย์ค่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับถ้า Facebook ก็คือเข้าไป Facebook แล้วก็ facebook.com แล้วก็ / sahasavas เลยนะครับแล้วก็เว็บไซต์ของเราก็
ค่ะ
sahasavas.org อะครับครับเข้าไปดูได้เลยครับ
ค่ะอาจารย์ค่ะสายเข้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะเชิญพูดได้เลยค่ะ
เย็น ค่ะคือเย็นโทรมาจากทางใต้นะคะ ก็คืออยากจะแสดงความคิดเห็นนะคะ
ค่ะ
ค่ะ ก็คือทนมานานแล้ว
ค่ะรีเสียงโทรทัศน์นะคะ
ไม่
ท่านผู้ชมคะ ค่ะรีเสียงโทรทัศน์นะคะ
โอเค ค่ะโอเคค่ะ
ได้ยิน
ค่ะ
คือประเทศเราเนี้ย
สงสัยต้องพูดใหม่อีกรอบเมื่อกี้ไม่ได้ยินใช่ไหมฮะ
ย่ำแย่
ใช่
ตามที่อาจารย์บอกนะคะ
ค่ะ
ก็คือดิฉันคับใจมานานแล้ว ก็คือรู้แล้วว่าท่านทักษิณน่ะ ท่านเปลี่ยนสัญชาติแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
เปลี่ยนสัญชาติแล้วเป็นอะไรนะคะเปอร์โตริโก
มอนเตเนโกรป่ะคะ
มัน ใช่ฮะมันจะแก่
ค่ะ ค่ะก็คือเขาไม่ได้เป็นชาติไทยแล้ว
ค่ะ
เขาไม่มีความรักคนของคนไทยเลยเขาไม่รักคนไทยสักนิด ถ้าเขารักคนไทยนะคะ เขาจะไม่ทำอย่างนี้
ค่ะ
ค่ะซึ่งถ้าเราเป็นคนเราที่ว่า มีเงินมีทองแล้วเนี่ย เราสามารถจะทำให้ประเทศไทยของเราเจริญได้ ใช่ไหมแต่เขาไม่ทำ เขาทำยังไงก็ได้ให้ประเทศไทยเราล่มจม เอารัฐมนตรีที่ไหน มีความรู้ไหมความสามารถไหม เอามาปกครองประเทศ ใช่ไหมคะ
ค่ะ
อืม
คน ที่ฉันเห็นกับตาเลยในกรุงเทพ ที่ไปกรุงเทพนะคะขอเวลานิดหนึ่ง
ค่ะเชิญค่ะ
เห็นเลยว่าเสื้อแดงเนี่ย เขาใส่เสื้อของคุณทักษิณ
ค่ะ
เขียนคำข้างหลังว่ารักทักษิณ ค่ะแล้วก็ คนที่เขายืนเรียงหน้าเรียงตากันมาก็คือมีทั้งเด็กเล็กๆ 4-5 ขวบคนแก่ที่ใส่ผ้านุ่งกระโจงกระเบน นะคะเขาเตรียมตัวที่จะขึ้นรถกลับบ้าน
ค่ะ
ตอนนั้น แล้วก็ เงินทั้งนั้นที่เขาแจก ที่ธรรมศาสตร์หมอใครๆก็ทราบ ว่าเงินทั้งนั้นตอนนี้ที่ใช้มาลงมาเงินทั้งนั้น และภาษีใครล่ะคะ ฉันต้องเสีย
อืม
อืม
ภาษี
ค่ะ
และตอนนี้รู้สึกว่าแย่มาก
อืม
ค่าข้าว เงิน ค่าหอมแดง
ค่ะ
ที่ดิฉันต้องซื้อ กิโลละ 70-80 แล้วมันเอาเป็นเน่าอ่ะ
ค่ะ
แล้วฉันอยากถามคุณเสื้อแดงว่าตอนนี้ค่าไฟมันขึ้นค่าแก๊สมันขึ้นของขึ้นราคาทั้งนั้น คุณเขาสามารถให้คุณลดเปอร์เซ็นต์ได้ 50% ไหมที่คุณไปซื้อ
อืม
ค่ะ
ดิฉันอยากถามเขาแค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับโอเคครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะค่ะก็เป็นความอัดอั้นตันใจของผู้ชมทางบ้านนะคะอาจารย์
ใช่ <laughs> ใช่ ครับ
เป็นสิ่งที่จริงๆแล้วก็เป็นสิ่งที่เราเล็งเห็นตรงกันเหมือนๆกันนะคะอาจารย์ค่ะสายเข้าสวัสดีค่ะ
ครับ ครับ
สวัสดีครับผม
ค่ะ
ผมขออนุญาตถามอาจารย์วุฒิพงษ์หน่อยครับ
ค่ะ ค่ะเชิญค่ะ
ครับ
คือผมสงสัยที่ว่า หยุด การเมืองไว้นะครับ 1,000 วันเนี่ยนะครับ
ค่ะ
หยุดแต่สสหรือว่าสวหรือว่าหยุดทั้งประเทศหมายถึงว่าสอะไรนะ ตามเทศบาลอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะ
ค่ะ
อย่างวันนี้นะครับเลือกเทศบาลนะครับตำบลนะครับ
ค่ะ
ซื้อกันเป็นว่าเล่นเลยครับ นะครับ ผมไม่เคยได้ยินมาก่อนนะครับมีการจ้างไม่ให้ลงฝ่ายตรงข้ามเขาไม่ได้จ้างให้ ลงเขานะครับเขาจ้างไม่ให้ลงฝ่ายตรงข้าม อะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
เพิ่งไม่เคยได้ยินมาก่อนนะแต่ว่างวดนี้รู้สึกว่าประหลาดนะครับ เขาก็ซื้อกันมาอย่างเงี้ยต้องนานนานแล้วครับ
ค่ะ
หยุดดูหรือเปล่าครับท่านอาจารย์วุฒิพงศ์ครับ
ครับ
ค่ะ
ท้องถิ่นนะครับหยุดดูหรือเปล่าครับ
ครับ เดี๋ยวขอรวมตอบเลยทีเดียวดีไหมครับ
ค่ะอาจารย์ ค่ะได้ค่ะอาจารย์
นะครับ เดี๋ยวขอรวมตอบเลยทีเดียวหลายหลายท่านเลยดีกว่าไหมครับขออีกสักท่านสองท่านนะครับ
ครับ ครับแค่นี้ครับแค่นี้ครับ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ผมขอถามว่าแค่นี้แหละครับ
ได้ค่ะ
อือฮึ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะค่ะตอนนี้ยังไม่มีสายเข้าค่ะ
ครับ
อาจารย์สายเข้าแล้วสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับทั้งสองครับ
ค่ะ
ทุกวันนี้ผมตื่นเช้ามานะครับผมอยู่ภายใต้อำนาจรัฐบาลชุดนี้นะผมเซ็งครับ ก็คือว่าพอเปิดโทรทัศน์ที่ไรก็เห็นบอกว่าจะแก้รัฐธรรมนูญอย่างเดียวฮะ
ค่ะ
ประชาชนเดือดร้อนเรื่องข้าวของแพงนะเรื่องปากใต้ หลายๆเรื่องที่มันพัวพันกันเยอะนะรัฐบาลไม่เคยพูดถึง
ค่ะ
ครับแล้วก็มาโกหกหน้าด้านๆหาโรงงานไม่มีผลกระทบ เห็นแล้วครับกิติรัตน์ ณ ระนองนะฮะ ไม่มีการพูดถึงว่า จะแก้ปัญหาประชาชนยังไง มีแต่เรื่องโกหกโกไหว้ นะครับนี่เรื่องจริงนะฮะไม่ใช่เรื่องโกหกผมพูดเนี่ยเรื่องจริงนะฮะ
ค่ะ
ผมก็เกิดมาก็ไม่เคยพบเคยเจอรัฐบาลที่เป็นรัฐบาลที่มัน ทำอะไรที่มันไม่ค่อยอยู่กับร่องกับรอยนะฮะ คนอื่นเขาก็อาจจะเสียบ้างเหมือนกันแต่เขาก็ยังมีความรู้สึกว่าทำเพื่อประชาชนนะ